สวัสดีค่ะ
น้องๆเรามาทั้งหมด 18เชือกนะคะ
มาพบกับเราช่องพลายบุญชูนะคะ วันนี้เด็กๆเตรียมจะเลิกเรียนแล้วนะคะ
ว่าเป็นครอบครัวใหญ่มากๆนะคะ ทั้งหมด 11 ครัวเรือนแต่ว่า 18 เชือกนะคะ ยังมาไม่หมดนะคะ แต่ละบ้านก็มีหลายเชือกเหมือนกันแต่เอาแค่เฉพาะ
นี่ก็จะเป็นการกินสุดท้ายที่จะเลิกเรียนนะคะ
ที่มาได้นะคะที่จำเป็นนะคะ
ชูใจเย็นๆลูก
ตอนนี้น้องๆกำลังขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสำหรับปิดจ็อบวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆ
เดอะแก๊งก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ
แม่ไปไล่มาจากทางนู้นเลยให้เขาขอบคุณมาทางจากทางนู้นมาเลย จบเลย ได้เลิกเรียนแล้ว
ช่วยอุดหนุนน้องๆเดอะแก๊งได้กินอิ่มทุกวันนะคะ
ขอบคุณ FC หน่อยครับ ขอบคุณครับ เอาพ่อบุญชูขอบคุณหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
อ้าวลืม ก็คุณพี่ตัวเล็กฝากมาฉลอง 1,000 ซับของพี่บุญชูนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
คุณจากคุณพี่ตัวเล็กนะคะ
จากคุณพี่ตัวเล็กนะคะ
ฉลอง 10,000 ซับนะคะ โอ้ย 1,000 ซับนะคะ
<laughs>
อ้าว
พูดจนดีใจเลย อุ้ย ชู
ร่างกายแข็งแรงนะครับ
กินเลยพ่อ
วี
อะไรหรอก สีจันมากินตรงนี้สีจัน
ยังเหรอลูกโอ้ยพี่แม็ก
สีจันมากินด้วยกันตรงนี้แล้ว
ขอบคุณครับ เอาขอบคุณ
มาลูกมา
FC นะครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญ
วันนี้คุณภูมิใจไหมพ่อเจ๊กลูกชายคุณไม่เคยเต้นแต่วันนี้เต้นนะ
มีความสุข
มิดเลยวันนี้
ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวย ตลอดปีแล้วก็ตลอดไปนะคะ
ดาวไปยัง
อย่าเพิ่งกลับเด้อพอรุ่นพี่น้องเพิ่นฝากอังเปาไว้ให้ครอบครัวอยู่
ขอบคุณมากนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับที่ลุล่วงไปด้วยดี
แย่งกันกิน
ช่วยช้างตกงานและช่วยช้างชาวช้างเด็กแก๊งของเรา
มีความสุขนะคะเด็กๆ
บ้านดาวเรียนและตัวแทนเด็กแก๊งนะครับ
มันเก่งได้เออ
ส่วนในครั้งนี้นะครับ
ชูไม่ดื้อลูกไม่ดื้อ
เงินทอง ปรารถนาสิ่งไหนและสิ่งไหนขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนานะครับขอบพระคุณครับ
เดอะแก๊งของเราเตรียมจะกลับนะคะ เป็นวันสุดสัปดาห์
น้องแก้วเตรียมตัวแล้วนะคะอ้าวไปจ้อย
เจอกันใหม่วันศุกร์นะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์หน้านะคะ
เดี๋ยวไพ่นิ่งเปิดไปอะไร
อยากอายอยากอายไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรก็ขอบคุณ FC มากๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รักและเมตตาน้องๆนะคะ อยู่ที่นี่ก็คือ 11 ครัวเรือนนะคะ 18 เชือก
ชู ชูสวัสดีครับก่อนเลยลูก
มาไม่หมดนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่วันศุกร์นะคะ
ชูครับ ขอบคุณแม่แม่ FC นะครับ
ครอบครัวละ200 คะแนนนะคะ เดี๋ยวหนูจัดการให้เด้อพอได้เป็นค่ากับข้าวน้องๆนะคะ
หนาไม่เขียวเต็มจอตัวลือเลย
ขอบคุณที่รักและคอย support น้องๆนะคะ วันศุกร์เจอกันใหม่นะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ขอบคุณ FC นะครับ โอ้ หมดแรงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่น้องว่ามีโจ๊กปะล่ะแม่ดาวโจ๊กเบิดมือพะนะ บ่มีกะสิได้โจ๊กกับพี่น้อง
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะสำหรับอั่งเปาเด็กๆนะคะ
อ้าวน้องเลิศรัก
แล้วก็ขอบคุณนะคะขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ได้ส่งบ้านแล้วนะคะวันนี้แม่โมเมจะไปส่งใครเอ่ย
อ้าวชี้จัน อ้าวบุญชูจากพี่น้องนะคะ
แม่โมรอด้วยแม่โม ขอบคุณครับ
แม่บุญชูบอกว่าให้แม่โมรอน้องบุญชูอยู่นะคะ
เอาอัน
ค่ะแม่โมรออยู่ค่ะ
เอาไปลืม เจ้า 18
เดี๋ยวให้น้องแก้วไปก่อนน้อง
แม่โมรอบุญชูด้วยนะครับแม่โม
ครับไปแล้วนะคะ
ชูไม่ไปบ่ลูก
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างนี้
โอ้
ภาษาอากาศ ด้วยนะคะ แม่โมทอดประมาณที่15ค่ะ
โหเปลี่ยนทิศทางนะคะวันนี้ มีแม่โมมาส่งบุญชูนะคะจะเดินกลับบ้านด้วยกัน พอแล้วพ่อ
วันนี้แม่โมเมเปลี่ยนทิศทางไปกับน้องบุญชูนะคะ การออกเดินกำลังกายไปเรื่อยๆนะคะ
วันนี้เปลี่ยนทิศทางนะคะ
เปลี่ยนทิศทางเดินค่ะเพราะว่าเราจะได้คุ้นเคยกับ ทิศทางใหม่ไปเรื่อยๆค่ะ น้องแก้วไปแล้วนะคะ แม่โม่ขึ้นยางขวางทางเถอะลูกรถเพิ่นได้
เต็มทางเลยเนาะ
สองไม่ดีนะคะ
แม่โมกับบุญชู มีแม่โมนำหน้านะคะ บุญชูตามหลัง
จ้าแม่โมท้องใหญ่มากแล้วนะคะ วันนี้เดินคู่ไปกับน้องบุญชูค่ะ สองไม่ดีนะคะมอง
บุญชูขอนำหน้าบ้างนะคะ บุญชูนำหน้าแล้วก็แม่โมตามหลังค่ะ แม่โมอย่าเพิ่งเลี้ยวนะแม่โม ตอนเย็นก็อากาศร้อนนะคะ อากาศจะเย็นตอนเช้าเช้า ตอนนี้มีบุญชูนำหน้าแม่โมนะคะ แม่โมตามหลัง
ไม่ได้เลยนะคะ
โอ้ตัวน่ะ โอ้ ตัวนี่แน่ มืดตึ๊บ ไปซักผ้าบอกครับ เดี๋ยวเครื่องซักผ้ายังไม่มาเลย อะไรทุกวันนี้ทำไม เครื่องธรรมดาเลยครับ
ได้ครึ่งทางนะคะ เปลี่ยนทิศทางใหม่ เพื่อจะได้ คุ้นเคยและก็ชินทางนะคะ จะได้ไม่ตื่น
ไปส่งไหนตลอด ฮะ บอกแบบไอ้นั่นนะ โอ้ยังได้เงาฮะโอ้ยังได้เงา
เหยียบไปเต้น ขอโทษนั่นด้วยค่ะ
โอ้ รุ่นนี้ ไม่ใช่พ่อนะครับ
โอ้ยเนาะ
ของอะไรบ่ ของไอ้เจ็ดดี โอ้ยไอ้ขับแขนโอ้ย ไอ้ ก็เล่นโอ้ยขับแขน เออ
นั่นน้องเลิกกับประมาณน้ำเนาะ
บุญชูนำหน้าตลอดเลยบุญชูอยากถึงบ้านแล้ว
เดินไม่ทันเลยเด็กๆเดินเร็วมากเลยนะคะ โอ้ยอันนี้ จ้า น้องเลิฟถามมูบ้านหลังน้องเลิฟ มาเขามาเป็นกำลังใจให้น้องเดินนะคะ คือมากค่ะ อยาก
บุญชูอยากถึงบ้านแล้วครับบุญชูอยากพักผ่อนแล้ว
ก็จะทางลาดยางก็ประมาณ 500 เมตร 400 เมตรนี่แหละค่ะจากบ้านน้องดาวมา ถึงบ้านแม่โมเมนะคะ
ค่ะก็ใกล้จะถึงที่พักแล้วนะคะ
นิดนึงนะคะ
วันนี้บุญชูจะไปส่งแม่โมหรือว่าแม่โมจะไปส่งบุญชูกันแน่กันเนาะ บุญชูนำหน้าตลอดเลยบุญชู
ถึงบ้านโม
บุญชูอยากถึงแล้ว อยากพักแล้วบุญชู
น้องบุญชูมาถึงบ้านแม่โมเมก็จะมี ผลไม้ให้กินนิดนึงนะคะรอก่อนนะคะน้องบุญชู
วันนี้บุญชูจะไปส่งแม่โมนะคะ ใกล้จะถึงบ้านแล้ว ชูรอแม่โมด้วยชู
มาทางนี้น้องบุญชูมาทางพี่มาทางพี่ เดี๋ยวผิดที่แล้ว
บ่ฟังบ่
แม่โม่ไปย่อมย่อมค่ะน้องบุญชูไปส่งอีหลีค่ะ ยืนรอเลยค่ะ อยากแจ้งให้น้องกินน้ำเจ้า
แม่โมก็อยากให้บุญชูมาส่งนะคะดูแล้ว
น้องบุญชูพายุดกับยุดค่ะ ไม่ยอมเลยน้องบุญชูสิได้กลับบ้านบ่เนาะมื้อนี้เนาะ แม่มูมีมาถึงบ้านก็หยุด น้องบุญชูแล้วนะ
วันนี้บุญชูมาส่งแม่โมนะคะถึงบ้านแล้ว
สงสัยแม่โม่สิให้น้องบุญชูกลับบ้านหรือบ่
ว้าแม่โม
จังไหนเนาะ
แม่โมจะยอมให้บุญชูกลับไหมเนี่ย
มีอาหารมาฝากบุญชู
โอ้มาถึงบ้านแม่โมก็เลย
ค่ะ
ต้อนรับด้วยแตงกวานะคะ
ครับ
ครับผม
โมมีควานเขียว
ขอบคุณแม่โมมากๆนะครับที่เลี้ยงแตงกวา
โมมีท้องคนละเชือกนะคะกับแม่โมมีควานเขียวค่ะ จ้า อ้าวกินจะไหนน้องเนาะ
บุญชูอิ่มแล้วบ่ลุง คือบ่กิน
แม่โมมีผลไม้ให้น้องบุญชูกินด้วยนะคะ มามาค่ะมาซอยเมโม่ให้หอดลอยนะคะ หอดลอยปีคลิปเลยค่ะ
แม่โมจะยอมให้บุญชูกลับไหม
ลอยปีคลิปเลยนะคะคุณพี่ค่ะ
เดี๋ยวก็บุญชูมาส่งแม่โม เดี๋ยวก็แม่โมไปส่งบุญชูนะคะ ส่งไปส่งมา
อีกบอกว่ายังเอาให้กินอีกแง่โอ้น้องแม่โม่ไปใหญ่น้องสู้กัดเลยค่ะนี่ ดีใจมากนะคะ อ้าวน้องเกี่ยวกับมาทางนี้ตัวนี่ ต้องเปลี่ยนทิศทางเดินเหมือนกันค่ะ นึกว่าต้นน้องเกี่ยวสิบ่มาของยังมาพบน้องเกี่ยว
แม่โมจะให้กลับไหมแม่โม
แม่โมบอกว่ารออีกหน่อยก็คุณไปล้างผลไม้อยู่ค่ะ รอก่อนน้องบุสู้ ใส่สิบ่ได้กลับบ้านแล้วเด้อน้องบุสู้
อ่อนแม่โมใหญ่เลยชู
มาส่งแม่โมเมแล้วแม่โมเมสงสัยจะไม่ยอมกลับนะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว ถอยก่อนถอย ก่อน
ใจเย็นๆลูก เดี๋ยวได้กิน
ขึ้นลัง
ใจเย็นๆครับ เดี๋ยวได้กินครับ โอ้โหชู ชูใจเย็นๆชู
น้องบุญสู้หิวแห้งค่ะ
ชูเอ้ยชู
ขายผลไม้บ้านแม่โม่ว่าซั่น
เกรงใจแม่โมหน่อยชู
เอาเลยค่ะไม่เป็นไร อ้าวเย็น หน่วยเดียวกันก็เย็นกันแล้ว อ้าวหมดแล้วค่ะ เสียบบไปส่งแม่โม่หมองกกหลักแม่น้องบุญสู้ไป
สวัสดีครับกันเร็ว
ส่งแม่โม่ไปหมองกกหลักลูก
ขอบคุณก่อนแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับแม่โมหน่อยครับ ครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ
ย่างข้างนั่นก็ได้นะเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดี วันนี้นะคะ
ส่งแม่โม่แม่โม่ใส่ไปบ่เมิดแล้วลูก ไอ้แม่โม่ย่างตามหลังน้องบุญสู้เลย เดินตามหลังแม่
วันนี้บุญชูจะไปส่งแม่โมถึงที่นะคะ
ไปลูกไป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 
ไปเดี๋ยวพอขึ้นเบรกไว้ที่ไหนลูก
ไปไปไปก่อน ไปก่อนไป
บุญชูนำหน้าแล้ว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เรียกผีเลยค่ะน้องบุญชูออกก่อน รีบมากเลย
โอ้ยโอ้ย
ดีใจเลยค่ะ นี่โมมี่นางบุญชูส่งหอนหมองเลยค่ะนี่ ส่งถึงที่เลย
จะยอมให้บุญชูกลับไหมแม่โม
สงสัยน้องบุญชูสิบ่ได้กลับบ้านเถอะเนาะมื้อนี้
บุญชูมาส่งแม่โมถึงที่นะคะ
กินไก่เนี่ยกินอ้อยอะไรอีก
<laughs>
กินได้กินได้เสียบเสียบมือหลายๆใช่ไหม
รับได้ตลอดนะคะเด็กๆ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะวันนี้ และก็ส่งกำลังใจให้ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ คอยกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราตลอดมานะคะสวัสดีค่ะ